ความบิดเบี้ยวของสังคมละกัน เรามองว่าผู้พิการเป็นภาระของสังคม ที่เราจะต้องสงสารแล้วก็ดูแลเขาอย่างดี โดยที่เราไม่คิดเลยว่าเขาเองก็มีพลังที่สามารถมาขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมได้นะครับผม ผมว่าการทำ Mind First Aid อะเป็นจุดประกายแรกเลยที่โชว์ว่าผู้พิการไม่ได้จำเป็นต้องเป็นคนที่กลุ่มคนที่เราสงสารตลอดเวลา เขาเองเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพมาก ถ้าเราสามารถให้เขามีช่องทางในการแสดงศักยภาพของเขาอะครับ แล้วถ้าเราสามารถทำได้ผมบอกแล้วว่ามันจะค่อยๆ เติบโตว่าผู้พิการไม่จำเป็นต้องไปร้องเพลง ร้านคาราโอเกะตามถนนละไม่จำเป็นต้องไปขายลอตเตอรี่เขาเองสามารถมีงานที่มั่นคงมีงานที่ดีได้ และมีงานที่มีคุณภาพและศักดิ์ศรีของเขาเพิ่มศักดิ์ศรีของเขาได้ครับผมคิดว่า Mind First Aid เป็นจุดตั้งต้นตรงนั้นที่ดีมากเลยครับเข้ามาในระบบนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นความเครียดในชีวิตประจำวันที่ไม่ได้ถึงขั้นเป็นโรคจิตเวชน่าจะมีประมาณแค่ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นผู้ที่อาจจะเคยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคจิตเวชแล้วนะครับ จากสายทั้งหมดที่มีการโทรเข้ามาเนี่ยก็จะมีประมาณ 2%ของสายที่มีถึงขั้นว่าอยากทำร้ายตัวเองหรืออยากจะฆ่าตัวตายนะครับ แต่เราก็จะมีเก็บข้อมูลด้วยเหมือนกันว่าก่อนโทรกับหลังโทรเนี่ยผู้ที่โทรเข้ามาในระบบเรามีความรู้สึกบวกที่มากขึ้นไหม ความรู้สึกอยากทำร้ายตัวเองที่น้อยลงไหม จากตัวอย่างจากประมาณ 2,000 ถึง 4,000 สายที่เราเก็บมาจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าแค่มีพื้นที่รับฟังเนี่ยทำให้ความรู้สึกบวกของเขาสูงขึ้น ความรู้สึกอยากทำร้ายตัวเองของเขาเนี่ยต่ำลงมันเป็นการได้เห็นว่าเฮ้ยแค่มีพื้นที่เนี่ยมันก็แบ่งเบาภาระทางใจของคนได้แล้วครับผมส่วนใครที่โทรเข้ามาแล้วก็มีภาวะที่ว่าอาสาคิดว่าเฮ้ยเขาควรจะเข้าสู่กระบวนการรักษาครับทางอาสาก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเขาเองสามารถไปรับการช่วยเหลือจากนักจิตวิทยา หรือจิตแพทย์ที่ไหนได้บ้างที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเขา เราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่บังคับเขาต้องไป แต่เป็นการให้ข้อมูลเขาแล้วก็ชวนเขาว่าเออควรเข้าสู่กระบวนการรักษานะถ้าเป็นไปได้ครับ
โอเคสุดท้าย
สติอะครับเราทำมานานแล้วแหละ ตั้งแต่ปี 2021 รายการไอเดียที่ว่าเราจะทำยังไงให้สังคมอะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพจิต ให้เราสามารถทำให้มันมีพื้นฐานการดูแลสุขภาพจิตที่ยั่งยืนโดยที่คนที่ไม่จำเป็นต้องเข้าสู่กระบวนการรักษา ก็ไม่ต้องไปหาหมอหรือไปหานักจิตบำบัดอย่างน้อยมีเพื่อนรับฟังอยู่ในสังคมนะครับ ตอนที่เราทำมาเนี่ยจริงๆแล้วระบบเราก็มีพัฒนาอาสาขึ้นมาเรื่อยๆ แต่จำนวนอาสาเนี่ยอาจจะไม่ได้เพียงพอต่อจำนวนตัวเลขของผู้ที่โทรเข้ามาใช้บริการนะครับ ก็เลยตอนที่ได้รู้จักโครงการ Mind First Aid มาว่าเฮ้ยเราจะปรับให้ผู้พิการเนี่ยสามารถเป็นผู้รับฟังได้และเขาเองก็สามารถได้รับเงินเพื่อที่จะมาใช้อยู่ได้ภายใต้มาตรา 35 ครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันเป็นไอเดียที่ดีมากเลย ถ้าเรามีส่วนร่วมแล้วแพลตฟอร์มเราอ่ะมันมีผู้ใช้จำนวนมากอยู่แล้ว งั้นถ้าเรามีอาสาหรือเพื่อนรับฟังเนี่ยที่เราได้อบรมเขาแล้วเขาได้รับเงินเดือนด้วยอ่ะมาหมายความว่ามันจะมีทำให้ว่าระบบของเรามันมีความมั่นคงมากขึ้น ในการที่จะช่วยเหลือคนที่พร้อมรับสายตลอดเวลาครับก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาว่าโอเคแพลตฟอร์มเราพร้อมช่วยสนับสนุนตรงนี้ ถ้ามันสามารถสร้างความยั่งยืนในการที่ให้คนที่ต้องการการช่วยเหลือทางจิตใจอ่ะเข้าถึงพื้นที่การดูแลจิตใจได้ครับ
ตอนที่เปิดมาตอนนี้แล้วค่ะมีผู้ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือหรือเข้ามาใช้บริการแพลตฟอร์มนี้มากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้บนระบบเรามีผู้ใช้ระบบอยู่ประมาณ 70,000 คนนะครับผมแต่จำนวนสายที่เราให้ได้การช่วยเหลือไปได้รายปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณคือมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็คือจาก 8,000 เป็น 9,000 เป็นหมื่นกว่าแล้วตอนนี้นะครับผมแต่ว่าประเด็นหนึ่งที่เราเจอก็คือว่าหลายๆครั้งเนี่ยจำนวนสายโทรเข้ามาเราจะรับได้อยู่แค่ประมาณ 10-15% ของจำนวนสายที่เข้ามาครับจนกระทั่งที่ว่าเราเริ่มมีผู้พิการมารับสายด้วยเราเห็นเลยว่าถ้าผู้พิการเข้ามารับสายเนี่ย อัตราการรับสายของเราเนี่ยเพิ่มจากประมาณ 10-15% ไปถึง 60-70% ของจำนวนสายที่มีเข้ามาครับแล้วมันสร้างขีดสามารถในการรับสายที่มีการโทรเข้ามาด้วยครับผม ถ้าพูดไปเลยว่าตัวเลขของนาทีที่เราให้ในการช่วยเหลือเป็นในมิติของเพื่อรับฟังนะครับผมเราให้ความช่วยเหลือไปแล้ว 500,000 กว่านาทีครับผม